กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง Talk and Trade ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย Talk นะครับผมเพื่อนๆเนื่องจากว่า Mace Camerawoman ที่เราจะไปเทรดกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับยังคงใหม่อยู่นะ ถ้าช้ากว่านี้ราคามันจะตกแต่ว่าตอนนี้ผมว่าน่าจะตกแล้วแหละ ผมซื้อมาราคา 1,000 gem นะเพื่อนๆเมื่อเช้านี้นะครับหลังจากที่ผู้พัฒนาอัปเดตเวลาเที่ยงคืนครับผมคลิปนี้อัดวันที่ ก่อนอื่นเราหวัดดีมังกี้ดีลูฟี่แหมแต่งเสมือนเลยนะครับผมเราเช็คราคากันก่อนนะครับ ราคาเท่าไหร่ อยู่ไหน Mace Camerawoman ว้าว ไม่มีคนขายด้วย งั้นเราตั้งเอาไว้ 1,500 เพื่อนๆว่าออกไหม 1,500 ผมค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าซื้อมา1,000จริงๆนะ ไม่ได้โกหกนะครับผมซื้อตอนเช้าราคาก็จะร้อนแรงหน่อย ผมยังไม่ตั้งราคาก็แล้วกันไว้เดี๋ยวรอคนมาตั้งขายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขายตามนะครับ เรามาเทรดกันก่อนนะ จู่ๆเบคอนเขาก็เทรดมาพร้อมกับยื่นข้อเสนอสุด exclusive ให้กับเราแถมด้วย 10 gem นะครับเพื่อนๆ ผมยังไม่ได้บอกเลยนะ ว่าจะทำการเทรดเจ้า Mace Camerawoman ครับ แต่ในเมื่อเขายื่นข้อเสนอมาให้เราเยอะขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องสนองครับผม อ๋อเขาเทรดผิดคนครับ สงกรานต์มันผ่านไปนานแล้วนะเพื่อน แต่ว่าน้องปูเขายังคงติดใจกับเทศกาลไทยอยู่นะครับผมดูดิ มีปืนฉีดน้ำอยู่ด้านหลังด้วย เฮ้ย character เขาน่ารักอ่ะ ไปไหนแล้ว ข้อเสนอจากเบคอนครับผม Astro Upgrade Titan Cameraman ราคาอยู่ที่ 1,600 ถึง 1,700 gem นะครับ ถ้าแลกไปผมก็จะเท่าทุนนะ เฮ้ย 1,800 gem มีลายเซ็นด้วยถูกมากเลยอ่ะ ถูกมากอะทุกคนแต่ว่าผมดึงไม่ได้ ผม gem ไม่พอ What มีคนดึงซอ อ๋อ โอเค ตกใจหมดเลย ยังเป็นเบคอนคนเดิมเพิ่มเติมคือ Titan Clockman นะครับ เหมือนเขาอยากได้ Mace Camerawoman เราเลย <laughs> เขารู้หรือเปล่าเนี่ย ข้อเสนอคนถัดมาครับผม ขอดูหน่อยสิ เฮ้ย ให้2ตัวเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย ผมหวังว่าเขาจะเทรดถูกคนนะครับเพื่อนๆ เอาเฮ้ยเขากดมาปุ๊บ เราก็กดปั๊บโดยทันทีเอ๊ะ ผมว่าแล้วมียึกยึกยักยักเอาออกไปด้วย1ตัว อ่ะ ให้1ตัวก็ได้ เฮ้ย อะไร อย่านะ ไม่หลอกแน่นะ Scientist Scientist เพื่อนๆ เย้ ได้ Scientist มาแล้วครับผม เราก็เอา Scientist ไปตั้งขายต่อครับผม เมื่อกี้เราเทรดเจ้า Mace Camerawoman กับ Scientist Mech ไปนะครับ ทีนี้เราเทรด Scientist Mech กับ Camerawoman เทรดกันไปเทรดกันมานะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่เอานะเพื่อนๆ เมื่อกี้มีเบคอนเขายื่นข้อเสนอให้ Green Laser Cameraman 2ตัวนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เอานะเพื่อนๆ เพราะว่า Green Laser ราคาไม่ถึง 1,000 gem นะครับ และอย่างหนึ่งมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามาครับผมว่า Green Laser Cameraman ตอนนี้ตกงานแล้วนะครับ จริงๆก็ตกนานแล้วแหละนะครับผมพอมีตัวใหม่อัปเดตเข้ามาอย่าง Mace Camerawoman เนี่ยตกหนักกว่าเดิมอีกนะครับผมว่ามันก็จริงนะในเรื่องของความสามารถเนี่ยมันมาใช้ทดแทนกันได้นะครับแต่ถ้าถามว่า Green Laser ยังคงจำเป็นอยู่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานที่เราเอาไปใช้นะครับผมมันรวมถึง combo unit ตัวอื่นด้วยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสามารถ combo ด้วยกันได้หมดนะครับมันมีในส่วนของตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายนี้ได้แต่บอกว่า crystalshop.com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ID ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับข้อเสนอถัดมาครับผมอัปเกรด Titan Cinema Man ตัวเดียวเองเหรอมีอีกหรือเปล่าเพื่อนตัวเดียวมันน้อยไปนะราคายังไม่ได้นะครับผมข้อเสนอถัดมาครับผมเพื่อนๆอุ้ยอันนี้เขาให้เยอะอยู่นะแต่ว่าเราจะต้องคำนวณดีๆนะครับผม jetpack 150 ออกอยู่แต่ว่าใช้เวลานานรวมกัน300นะครับสำหรับตัวฟาร์มเงินก็300ครับผมอันนี้200กล่อง350อันนี้40 10 200 200เป็นเท่าไหร่แล้วนะ ไอเราก็เก่งคณิตด้วยอะดิ Astro อีกแล้ว Astro นี่มาบ่อยมากเฮ้ยแต่ว่ามีอัปเกรด Camera Spider ด้วยอัปเกรด Camera Spider ห้องนี้ก็ขายกัน400นะเพื่อนๆ Astro 1,600 2,000ยังเรายังขาดทุนอยู่นะครับผมเนี่ยดูดิเห็นไหม460นะครับ Astro 1,800มันออกแต่ว่าใช้เวลานานนะครับผมถ้าขายแบบร้อนๆก็ประมาณ 1,600อ่ะเพื่อนๆออกแล้วครับ <laughs> ผมตั้งเล่นๆ 2,555 gem มีคนดึงไปแล้วนะครับผม ออกเร็วมาก 1,900 gem ดึงมาเลยครับ เรียบร้อยครับผมทันด้วยทุกคน เมื่อกี้เราขายไป 2,550 gem นะครับผมพอเราได้ gem มาปุ๊บ warp มาอีกห้องหนึ่งเพื่อดู unit ปั๊บทันทีเจอ 1,900 ดึงเลยครับ <laughs> แล้วเราก็เอาไปขายต่อ 2,550 gem เหมือนเดิม นี่คือเส้นทางการรวยของคนอายุน้อย100 gem ครับ ดูซิเขาขายกันเท่าไหร่ 2,500 ห้องนี้ งั้นผมจะขาย 2,500 ด้วยคนครับ เราได้ข้อเสนอ Camera Repair Drone กับ Titan Sigma Man Titan Sigma Man ตอนนี้ 1,800 นะครับผมถึง 2,000 เอามีการเอาออกแล้วก็เปลี่ยนด้วย ข้อเสนอคนถัดมาเป็น Godly ที่มีลายเซ็นเฮ้ยอันนี้ได้นะ เขาเอาจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะ มีลาย โอเค very good เอาเลยปะล่ะ แป๊บ โอเค ได้ เราจะรอเขานะครับผมเพื่อนๆ เขาจะให้ผมบวกนะครับ งั้นเราจะบวกอะไรให้เขาดี เอาเป็นตัวนี้ได้ไหม ซออัปเกรดไททัน ราคาคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะตอนนี้ อันนี้น่าจะประมาณ 2,800 นะครับผม โอเคเขาเอานะ งั้นเราก็ ready มาเลยครับผม ได้อัปเกรด Titan Cinema Man ที่มีลายเซ็นมาครับเพื่อนๆ โอ้ เน็ตที่บ้านก็กระตุกหนักมาก <laughs> ลุ้นทุกครั้งที่ ready เพื่อนๆ ที่เห็นช้าๆเมื่อสักครู่นี้ เฮ้ย นี่มัน unit ใหม่ของอีวานนี่นะ เบสบอลครับผม แต่งเสมือนเลยนะ เราจะขายเท่าไหร่ดีเพื่อนๆสำหรับอัปเกรด Titan Cinema Man ที่มีลายเซ็นครับเขาขายกัน 2,800 ประมาณนี้ โอเค งั้นเราก็ตั้งขายเลยครับผม 2,800 กลับมาอีกครั้งครับผมกับ Scientist Mech เพื่อนๆ ว้าว ผมจะลองให้เขาเพิ่มดูนะ ขอให้เพิ่มทีไรเป็นงี้ทุกที อันนี้ขายกล่องหรือว่าอะไรครับเนี่ย กล่องหรือไข่ไดโนเสาร์ดูราคาเพื่อนๆ 999 ล้าน ใครมันจะมี gem เยอะขนาดนี้ต่อให้ dupe ก็เหอะ มาเป็นภาษารัสเซียเลยเบคอนจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วก็กด ready แล้วด้วยนะ ผมให้ตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับผม คิดว่าเขาน่าจะขอตัวมั้ง น่าจะใช่ เฮ้ย เพื่อนๆ เห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ ผมให้ตัวเบคอนไปปุ๊บขายออกปั๊บทันทีนะครับ นี่คือความดีที่เราทำไปมันส่งผลปุ๊บมาเลยอะ คิดเองเออเองอีกแล้ว บางครั้งมันอาจจะเป็นความบังเอิญก็เป็นได้ครับ แต่ที่ขายออกเมื่อกี้เป็น Mech Bunny Titan นะครับ ไม่ใช่ Godly เก่านะเพื่อนๆ อัปเกรด Titan Cinema Man ของเรายังอยู่นะครับ ทุกคนครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ในเมื่อคนซื้อไม่มาเราก็ต้องไปครับ